สวัสดีครับผม ผมบีเสือแดนใต้นะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมนะผมนะ คนขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะผมนะ สำหรับประวัติการชนของโหนดตะวันแดงหรือว่าไอ้ลำมุดนะครับนะ หรือว่าตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะผมนะ อีชนะตัวไหนมามั่งเดี๋ยวไปฟังกันครับผม แต่ก่อนที่จะไปฟังนะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บีเสืออีกนะครับ ครั้งที่ 1 นะผมนะ ชนะที่สนามท่ามิหลำ ครั้งที่ 2 ชนะที่สนามท่ามิหลำ ครั้งที่ 3 ชนะที่สนามท่ามิหลำนะผมนะ ครั้งที่ 3 ฮิวชูนะผม ครั้งที่ 4 นะผม ชนะคุณตันที่สนามคลองหอยโข่ง ครั้งที่ 5 ชนะบอลอ ครั้งที่ 6 นะครับ ชนะที่สนามเสาธงนะครับ ชนะวัวกระบี่ ครั้งที่ 7 ชนะพงษ์ท่าร่ำนะผมนะ ชนะวัวตรังครับผม ครั้งที่ 8 นะผม ชนะลังสาดสิงห์มหาชัยนะผมนะ หรือว่าไอ้มาแกลบนะผม ที่สนามทุ่งโพธิ์ ครั้งที่ 9 นะผม ล่าสุดนะผม ชนะท่านแสงกระบี่ที่สนามทุ่งโพธิ์นะครับ ถูกท่อขาดท้ายไปแล้วกันนะผม กลับมาชนจนชนะครับผม ถือว่าสุดเบอร์ตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้โหนดตะวันแดงหรือว่าไอ้ลำมุดนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับผม ก็จบกันไปนะผมนะ สำหรับประวัติการชนของโหนดตะวันแดงหรือว่าไอ้ลำมุดนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปประวัติวัวชนให้นะครับนะ ที่มีข้อมูลชัดๆอยู่แล้วนะครับ ส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลย เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้หน้าช่องนะ ท่านแอดมาแล้วส่งมาได้เลยครับผม ผมยินดีทำให้ครับผมนะ ฝากไว้ด้วยครับผม บีเสือแดนใต้ สวัสดีครับ